ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เราเอามาฝึกให้เขาเชื่องเราแล้วก็คือจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
เริ่มใส่ห่วงใส่เชือกขึ้นคอนเริ่มฝึกให้เชื่องกับเรา
ค่ะ
เพราะว่าน้องเป็นไซส์ที่เริ่มจะติดเจ้าของ แล้วก็เป็นไซส์ที่เริ่มหัดบินแล้ว นกก็อย่าอยู่ในห้องแอร์เราต้องการอยู่ในอุณหภูมิ 32 ประมาณนี้อย่าต่ำกว่านี้ให้จะเป็นนกที่ค่อนข้างละมุนน่ารัก
ค่ะ
น้องก็จะขี้อ้อน ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยน้องก็จะสามารถผิวปากร้องเพลงวัยกำลังหัดแทะวัยกำลังซนวัยกำลังอยากรู้อยากเห็นอยากลอง เราก็จะวางอาหารลูกป้อนนกที่เข้าคู่กันแล้ว อันนี้จะเป็นนกตัวผู้ตัวเมีย คู่นี้จะอยู่ที่ 2,500 บาทโยกไหม
<laughs>
โยกไหมวันนี้อะโยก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 ก่อนแล้ว มันจะเป็นนกที่หน้างุ้มๆเข้าไปหน้าบูบูเข้าไปคือนกไม่มีดั้ง
อันนี้นกหรือปลาทูคะเนี่ย
<laughs> ก็จะน่ารักตะมุตะมิออกไปอีกแบบหนึ่งเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะเข้ามาเราก็ไม่อยากให้เครียดนะถามพอถามลูกค้าปุ๊บลูกค้าแบบว่าเอาแล้วเคยเข้าโรงรับจำนำไหมอันนี้
กำลังจะนึกอยู่มันเกี่ยวกันยังไง
<laughs> มันเกี่ยวกันไหม
อ๋อเป็น
มันใช่มันเป็นที่หน้าอันนี้ก็จะเริ่มต้นที่100
การ
บาท
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้120เหรอคะอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น120อย่างที่ได้ยินเสียงอะค่ะเบาๆเขาก็ร้องกุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กอยู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นการร้องของนกเขา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านบังเซ็มค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็น green cheek นะคะ green cheek pineapple แล้วก็จะมี green cheek blue pied blue pied ก็จะคือตัวนี้ น้องจะมีสีฟ้าเป็นสีสูงสุดของสีฟ้ากรงนี้นะคะจะเริ่มต้นที่
ค่ะ
1,200 บาทค่ะจะเป็นป้อนเสริมก็คือป้อนเช้ากับเย็นได้ ค่ะ
เพราะว่าเขาเริ่มหัดใช้เองแล้วแล้วเราก็เลยป้อนแค่2มื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เราเอามาฝึกให้เขาเชื่องเราแล้วก็คือจะเป็นแบบนี้เริ่มใส่ห่วงใส่เชือกขึ้นคอนเริ่มฝึกให้เชื่องกับเราเพราะว่าน้องเป็นไซส์ที่เริ่มจะติดเจ้าของแล้วก็เป็นไซส์ที่เริ่มหัดบินแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เชื่องเลยนะคะเนี่ยไซส์นี้ อายุเท่าไหร่นะคะถ้าไซส์นี้
อันนี้ตีกลมๆประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฝึกอะไรเขาบ้างไหมคะ หรือว่า
อะไรนะคะ
ฝึกอะไรเขาบ้างคะตอนนี้
ฝึกอะไรเขาบ้างก็คือตอนนี้เราฝึกให้เขาแทะก็คือ
ค่ะ
จะเป็นอาหารไข่ตัวนี้ให้เขาเริ่มหัดแทะค่ะแล้วก็ฝึกเรียกชื่อเขาให้เขาชินกับเราให้เขาติดเราก็คือฝึกเรียกเขาเวลาเขาหิวฝึกเขามาหาเราฝึกเขายืนขึ้นไหล่ขึ้นคอนเพราะว่าเขาเป็นไซส์ที่เริ่มกระพือปีกแล้วก็หัดบิน
ค่ะ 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 ถ้าบูนี่ราคายังไงคะถ้าบู
ถ้าบูตัวนี้เริ่มต้นที่ 1,500 ค่ะ
ค่ะ แล้วสีอื่นๆล่ะคะ
ในนี้จะมี blue แค่1ตัวนอกนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
pineapple pineapple จะอยู่ที่
ค่ะ
1,200
ค่ะ
ไซส์แบบว่ากำลังน่ารักน่าอ้อนกำลังอ้อนกำลังขอกินกำลังติดเจ้าของเลยไซส์นี้เป็นไซส์ที่แบบว่าน่ารัก
ค่ะ รับไปนี่คือเชื่องเลยนะคะไซส์นี้ป้อนง่ายแล้วด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ นี้ก็จะเป็นน้อง green cheek อันนี้ตีกลมๆประมาณ
ค่ะ
20 วัน ในนี้ก็จะมี
ค่ะ
green cheek normal green cheek pineapple แล้วก็จะมี green cheek yellow side ในนี้จะเป็นนกที่ป้อน 3 มื้อค่ะ ก็คือไซส์จะเล็กลงมาจากเมื่อกี้หน่อยประมาณ 10 วันได้ตีกลมๆตีคร่าวๆ
ค่ะ
ก็คือจะป้อนเช้ากลางวันเย็น ไซส์นี้จะเป็นนกไซส์เล็กค่อนข้างถนอมนิดนึง นกก็อย่าอยู่ในห้องแอร์ เราต้องการอยู่ในอุณหภูมิ 32 ประมาณนี้อย่าต่ำกว่านี้ให้เขาอยู่ในอุณหภูมิที่อุ่นนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าเขาอะยังเป็นนกไซส์เล็กที่ขนอะยังผลัดออกไม่หมด ไซส์นี้ก็เชื่องกำลังน่ารักน่าอ้อนเหมือนกัน
ยังกกไฟไหมคะไซส์นี้
ถ้ามีไฟก็ยังอยากให้กกไฟค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงหน้าฝน ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนอากาศชื้น
ค่ะ
น้องก็ยังต้องการความอบอุ่นอยู่ ก็อยากให้กกไฟ แต่ถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีไฟไม่สะดวก ก็ใช้เป็นผ้าคลุมก็ได้ค่ะ ให้เขาอะอยู่ในอุณหภูมิสัก 32 หรือ 30 เราก็จะมีตัววัดอุณหภูมิแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อวัดได้นะคะนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตัววัดอุณหภูมิให้เขาได้
ใช่อย่างเงี้ย 35 ก็คือเป็นอุณหภูมิปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ยังเปิดไฟกกไว้ให้เขานิดนึง เพราะว่าเขาเป็นนกที่ค่อนข้างไซส์เล็ก ยังเป็นไซส์ที่ต้องป้อน 3 เวลาอยู่
รับไปนี่สำหรับคนไม่มีเวลาหรือว่าอะไรนี่ก็ยังได้นะ เพราะว่าป้อนง่ายขึ้นนะคะนี้
ป้อนง่ายแต่ว่าอยากให้ป้อนครบ 3 มื้อ เพราะว่าน้องอ่ะค่อนข้างเล็กกว่าตู้เมื่อกี้ เพราะว่าเขายังต้องการเหมือนกับว่าให้ได้กินครบ
ค่ะ
3 มื้ออยู่ เพราะว่าเขายังแทะได้ไม่มาก
แล้วราคาล่ะคะ
ตู้นี้อยู่ที่ 900 ถึง 1,000 บาทค่ะ ราคาก็มาดูตามสี
ค่ะ
ถ้าเป็นสี normal ก็จะอยู่ที่ 900 ถ้าเป็นสี pineapple ก็จะอยู่ที่ 1,000 ราคาต่อรองกันได้ แวะเข้ามาดูที่หน้าร้านได้ค่ะ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยอ่ะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะนกที่ร้านจะเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็คือนกที่ร้านนะคะ จะมีตากลมโตสองข้าง
ค่ะ
นกจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลย และที่สำคัญก็คือนกร้านเราอะค่ะ จะไม่มีท้องเสียหรือขี้ติดท้อง
ค่ะ สวยนะคะ
อันนี้
เนี่ยตัวอ้วนๆกันเลยนะคะ
จะเป็น green cheek pineapple
ค่ะ
เนี่ยสัมผัสการโชกเปิดสวิตช์
โชกเลยนะคะ ค่ะ <laughs>
จะเป็นนกที่แข็งแรง
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น cockatiel นะคะ cockatiel ก็จะเป็นนกที่ค่อนข้างละมุนน่ารักน้องก็จะขี้อ้อนถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยน้องก็จะสามารถผิวปากร้องเพลงได้เหมือนน้องทินเจอเลยที่เขาร้องเพลงคุกกี้คุกกี้พวกเนี้ยก็จะเป็นคือจะมีเสียงที่ค่อนข้างเบาน่ารักขี้อ้อนขี้ละมุน
ค่ะ
cockatiel ตู้นี้นะคะสีดำจะ800สีเหลือง900สีขาว1,000ราคาต่อรองกันได้ที่หน้าร้านค่ะถ้าสนใจน้องก็แวะเข้ามาดูน้องที่หน้าร้านได้น่ารักทุกตัว
อันนี้ยังกกไฟไหมคะเนี่ย
ก็ยังเป็นไซส์ที่ต้องกกไฟอยู่ค่ะเพราะว่าน้องก็ยังถือว่าเป็นไซส์เล็กอันนี้ก็ยังต้องป้อน3เวลาอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
cockatiel เนี่ยเป็นนกที่ค่อนข้างต้องประคบประหงมนิดนึงเพราะเขาอ่ะจะไวต่ออากาศ
หลับ <laughs> หลับหน้ากล้องเลย
<laughs> หลับโชว์เหรอลูก หลับโชว์เลยเหรอ
หลับโชว์
นะฮะอันนี้ก็คือขาวตาแดงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะมีขาวตาแดงขาวตาดำแล้วก็จะมี pied แต่ละตัวสีแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันราคาก็จะแตกต่างกันไป
ขาวตาแดงเท่าไหร่อะคะ
ขาวตาแดง 1,000 บาทค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าขาวตาดำอะคะ
ขาวตาดำก็ต้องมาดูว่าเขาจะเป็น pied ถ้า pied ก็จะขยับขึ้นไปไม่ต่างกันเท่าไหร่สัก 1,200 1,300ก็จะอยู่ที่สีว่า
ค่ะ
เป็น pied อะไรเพราะว่าพวกนี้บางทีบางตัวโตขึ้นมาหรือว่าขนเต็มวัยแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนนกที่ใส่เสื้อกั๊กอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น crimson crimson หน้าร้านเราจะมีหลายไซส์จะมีตั้งแต่ baby baby ก็คือจะเป็นน้องคนนี้เลยก็คือขนยังไม่ขึ้นเป็นไซส์ขนอ่อนอันนี้น้องจะป้อนอยู่ที่3เวลาเหมือนกันเช้ากลางวันเย็นอันนี้เราก็ยังต้องกกไฟประคบประหงมเขานิดนึงถ้าเปรียบเสมือนเด็กก็ยังเป็นเด็กน้อยหรือว่าเด็กอ่อนอยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเป็นไซส์ที่2ก็จะเป็นไซส์นี้น้องๆอันนี้ก็จะเริ่มขนคุมและสีเริ่มออกแล้ว
ค่ะ
ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ที่แบบว่าวัยกำลังหัดแทะวัยกำลังซนวัยกำลังอยากรู้อยากเห็นอยากลองเราก็จะวางอาหารลูกป้อนป้อนอาหารลูกป้อน3มื้อวางอาหารไข่แล้วก็จะเป็นเสริมพวกข้าวโพดเอาไว้ให้น้องอะค่ะฝึกพัฒนาการในการแทะ
ค่ะ เริ่มหัดแทะนะคะนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็ขยับมาเป็นตัวโตตัวนี้ไซส์นี้ก็คือเริ่มไม่ทานลูกป้อนแล้วแต่เราก็ยังป้อนเสริมได้สำหรับคนที่มีเวลาอยากให้เขาเชื่องเราอยากเล่นกับเขาเราก็ป้อนอาหารป้อนได้เพื่อให้เขาเชื่องเราติดเราแต่ไซส์เนี้ยก็จะเป็นไซส์ที่แบบว่าสีเริ่มออกสีเริ่มขึ้นต้องบอกก่อนว่า crimson นะคะถ้าเขาโตเต็มวัยเต็มที่เนี่ยช่วงหน้าอกอะค่ะ
อันนี้เขาเก่งแล้วไง
ใช่
บินเก่งละ
อันนี้จะเป็นไซส์เริ่มบินแล้ว
ค่ะ
ช่วงหน้าอกก็จะเป็นสีแดงเขาก็จะเหมือนนกที่ใส่เสื้อกั๊กเหมือนใส่เสื้อกั๊กสีแดงเหมือนใส่เสื้อขับวินสีแดงเลย ก็จะเป็นประมาณสัก6 เดือนต้องบอกก่อนว่า crimson จะเป็นนกที่ผลัดขน
<laughs> บินเก่งมาก
อย่างไซส์เนี้ยก็จะเริ่มอยากบินแล้วอยากบินอยากเรียนรู้อยากไปอยากอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
Crimson ตัวนี้เริ่มต้นที่ 1,500 บาท
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ไหนก็เข้ามาดูที่หน้าร้านราคาต่อรองกันได้
บินตลอดเลยบินโชว์
บินตลอดเป็นวั ยที่แบบว่ากำลังอยากรู้อยากลองแล้ว
ค่ะ นิ่งๆก่อนได้ไหมลูกอยู่กับน้องกัน
<laughs> อยากจะบินอย่างเดียว
เรายังไม่ทราบเพศใช่ไหมคะนี้
Crimson ยังไม่ทราบเพศค่ะ green cheek ก็เหมือนกันยังไม่ทราบเพศพวกเนี้ยถ้าเราอยากทราบเพศให้แน่ชัดเลยก็คืออยากให้มาเจาะเลือดค่ะเจาะเลือดเนี่ยเราก็จะระบุได้ชัดเลยว่าน้องเนี่ยเป็นเพศผู้หรือว่าเพศเมียใช่เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ทางร้านรับเช็คเพศด้วยไหมคะ
รับค่ะ
ราคาเช็คเพศประมาณเท่าไหร่ต่อตัว
300 บาทต่อตัวค่ะเราก็จะมีใบให้มีห่วงให้มีเบอร์ให้ระบุตัวตนว่าเป็นนกตัวนี้เพศนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไซส์นี้ล่ะคะ ราคายังไงคะเนี่ย
ราคา 1,500 บาทเท่ากันเลยไซส์เล็กไซส์ใหญ่วันนี้เราให้ราคาเท่ากันเลย
อ๋อ ราคาเดียวกันนะคะนี้ค่ะ
ค่ะ ถูกใจยังไงราคาต่อรองหน้าร้านได้บวกลบกันได้
มีเยอะมากเลยอะค่ะมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะเนี่ยช่วง
ใช่ครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะของเราจะเป็นนกเข้าทุกอาทิตย์จะมีนกเข้ามาใหม่ทุกอาทิตย์แล้วก็นกอะค่ะถ้า
นี้ ค่ะ ค่ะ
ไม่แข็งแรงหรือว่านกไม่สวยเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่านกไม่สวยนกไม่ตรงสเปคนะไม่แข็งแรงนะเราก็ไม่อยากให้ลูกค้าได้ไปเราก็อยากให้ได้ไปแล้วเนี่ยเป็นนกที่แข็งแรงสมบูรณ์เพราะว่านกพวกนี้ค่ะเขาอาจจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยเลี้ยงแล้วก็อยากให้รักแล้วก็อยากให้ดูแลเขาไปนานๆ
ค่ะ ทางร้านสามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ส่งได้ค่ะทางร้านส่งได้ก็คือค่าขนส่งอะค่ะเราก็จะคิดตามจริงอย่างล่าสุดมีลูกค้าสั่ง
ค่ะ ค่ะ
cockatiel หนูส่งไปจังหวัดเชียงรายเชียงรายเนี่ยมันส่ง2ต่อก็แล้วแต่ว่าเขาว่าอยู่ในอำเภอเมืองไหน
อ่า
ค่าส่งจากมีนบุรีไปเชียงรายอะค่ะไปในอำเภอเมืองอะ600 บาทแต่ทีนี้ว่าลูกค้าของหนูอะค่ะอยู่นอกชานเมืองก็คืออยู่นอกตัวเมืองของเชียงราย
ก็ไปอีกต่อหนึ่ง
ใช่ก็จะไปอีกต่อหนึ่งก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มอีก150ค่ะถ้าเป็น
อ๋อ
ละแวกในกรุงเทพในละแวกเขตมีนในละแวกใกล้ๆเนี่ยก็มีเรียก LINE MAN LINE MAN หนูว่าคิดราคาตามจริงเลยให้เขาไปเก็บปลายทาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ภาคใต้เราก็ส่งได้นะคะนี้
ได้ค่ะไปได้ค่ะแต่ทีเนี้ยต้องดูว่า
ค่ะ
นกอะค่ะเป็นไซส์ไหนถ้าเป็นไซส์เล็กเราก็ส่งด่วนแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าในการส่งเนี่ยนกพร้อมไหมถ้านกไม่พร้อมเราก็ไม่ส่ง
ค่ะ เพราะว่าถ้าเล็กเกินเนี่ยน้องจะเสี่ยง
มันก็เดินทางไม่ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ รายละเอียดการส่ง ค่าส่งก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามกับทางร้านก่อนได้นะคะ
เช็คได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดค่ะเลิฟเบิร์ดในนี้ก็จะมีทั้งขอบตาไม่ขอบตาก็คือดูง่ายๆถ้าเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะที่ดวงตาของเขาจะไม่มีขอบสีขาวแต่ถ้าเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาที่ดวงตาของเขาจะมีขอบสีขาวเลิฟเบิร์ดขอบตาและไม่ขอบตานะคะเริ่มต้นที่500 บาทราคาก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นสีอะไรบางตัวก็เป็น pied บางตัวก็เป็นสีพื้นบางตัวก็เป็นสีของเขาเลยโดยเฉพาะอย่างเงี้ยราคาก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ ก็เริ่มต้นที่ 500
500 ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นนกโตเต็มวัยพร้อมทำแล้ว ในนี้ก็จะมีรวมทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
สูงสุดในนี้คือสีอะไรราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เออ ก็จะเป็นตัวหัวดำอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีที่หายากแล้วก็แยกออกมาอีก
ค่ะ
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ600 บาท
ค่ะ
ต่อหนึ่งตัว
ถ้าซื้อเป็นคู่ยังลดกันได้บ้างไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะได้เป็นคู่เราก็ลดกันได้บางทีลูกค้าอยากได้จับผสมสีข้ามออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาคุยกันได้ราคาหน้าร้านพี่น้องกันราคาแบ่งกันดูแลราคาแบ่งกันเอาไปก็
ค่ะ ค่ะ
มาคุยกันได้ที่หน้าร้าน
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันค่ะก็คือต่อเนื่องกันมามันก็จะมีทั้งหมด3กรง
ค่ะ
ก็จะเป็นสีที่แยกออกมาอีกคือเลิฟเบิร์ดอ่ะเราไม่ได้เอาอยู่รวมกันเพราะว่าบางทีอะค่ะนกต่างที่มาต่างถิ่นมาบางตัวเขาก็อยู่ด้วยกันไม่ได้บางตัวเขาก็อยู่ด้วยกันได้เราก็เลยแยกออกแต่ว่าราคาเดียวกันหมดใช่ค่ะราคาเดียวกันหมด
แยกออกเป็นหลายกรง ค่ะ ค่ะ มีให้เลือกหลายกรงนะคะอันนี้ค่ะ ก็แต่ก็คือราคาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ นกโตพร้อมทำไหมอันนี้
อันนี้เป็นนกโตพร้อมทำแล้วค่ะเป็นพ่อเป็นแม่ได้แล้วเป็นนกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ ก็เริ่มต้นที่ 500
500 บาทใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น cockatiel เหลืองแก้มแดง อันนี้ก็จะเป็นนกที่พร้อมทำแล้วเหมือนกัน ก็คือเราก็จับมาอยู่คู่รวมกัน ตอนนี้มีน้องไซส์โตทั้งหมด3ตัว ใน 3ตัวเนี้ยมันก็มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
ค่ะ
ก็คือเราอาจจะให้น้องอยู่รวมกัน แล้วให้น้องอะค่ะจับคู่กันเอง เพราะถ้าเขาจับคู่กันแล้วเนี่ยเราก็จะแยกคู่ออกมา
ค่ะ
cockatiel ในนี้ค่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 บาท ค่ะ
เขายังไม่จับคู่ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่จับคู่ค่ะแต่ก็มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียรวมกันอยู่
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาจับคู่กันเองแล้วเราก็จะแยกได้เป็นคู่ใช่ไหมคะนี้ค่ะ
ก็ได้ค่ะบางทีลูกค้าเลี้ยงลูกป้อนตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยแล้วพอทีเนี้ยเขาโตเต็มวัยเป็นนกที่พร้อมเข้าหาคู่แล้วก็จะเอานกที่ลูกค้าเลี้ยงอะค่ะมาดูว่านกของลูกค้าเนี่ยเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียแล้วเราก็มาหาคู่ให้เขา
ค่ะ อ๋อ เหมือนมาเทียบคู่ให้เขา
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
โอเคครับ
cockatiel สีเหลืองแก้มส้มก็คือจะเป็นนกที่เข้าคู่กันแล้วอันนี้จะเป็นนกตัวผู้ตัวเมียคู่นี้จะอยู่ที่ 2,500 บาท ก็จะเป็นนกพร้อมทำแล้วเหมือนกัน
อันนี้ถ้าซื้อไปนี่เราซื้อรังเพาะให้เขาได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นนกพร้อมทำแล้วแล้วเขาก็เข้าคู่เลือกคู่ของเขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาเลือกคู่กันเองใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น sun conure โตแล้วอันนี้จะอยู่ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะก็จะเป็นนกพ่อแม่และเป็นนกที่พร้อมทำคู่นี้ก็จะอยู่ที่ 8,000 บาทพร้อมใบ ก็คือเราจะมีใบเช็คเพศให้ว่าน้องอะค่ะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียอันเนี้ยไม่แน่ใจ แม่ค้าเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวผู้หรือตัวเมียที่เขาเต้นได้
อ๋อ ค่ะแต่มีเต้นได้
เต้นไหมลูก ใช่เอาโยกโยกก่อนเร็วโยกโยกไหม โยกไหม
<laughs>
โยกไหมวันนี้อะโยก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 ก่อนเร็ว จะมีตัวหนึ่งค่ะแดนมา
<laughs> อ๋อเขาเชื่องเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกค่อนข้างเชื่องแต่ถามว่าเขาก็ยังกลัวเราอยู่
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขาตั้งแต่ที่เขาเป็นลูกป้อน
ค่ะ อ๋อแล้วเขามีคู่แล้วอะนะคะอันนี้ค่ะ
ใช่
โอ้ไม่โยกโชว์เลยอะแต่มีตัวโยกใช่ไหมคะ
มีแต่เขานั่นแหละที่เป็นตัวโยก
อ๋อ
ใช่แต่ว่าก็แล้วแต่อารมณ์
อายไปแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ <laughs> คู่ละเท่าไหร่นะคะนี้
ตัวนี้คู่ละ 8,000 บาท
ค่ะ ถ้าเขาจับคู่อย่างนี้แล้วเราก็ไม่แยกแล้วเนาะจะขายเป็นคู่เลยนะ
ไม่แยกใช่ค่ะ ขายเป็นคู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นนกที่พร้อมทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทางร้านยังมีอีกหลายคู่ไหมครับเนี่ย
มาช้าไปนิดเดียว เพิ่งปล่อยไป1คู่แล้วก็จะเป็น sun conure ที่เป็น
อ่า
pied ก็คือสีเขาอาจจะเหลืองมากกว่าคู่นี้ คือเหลืองยันหางเลย
คู่ละเท่าไหร่คะเป็นพายปล่อยไปเท่าไหร่นี้
ถ้าเป็น pied คู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาท เพราะว่าเขาจะเป็นสีที่ค่อนข้างหายาก
ค่ะ
sun conure จะบอกอย่างหนึ่งก็คือเขาคือนกผลัดขน นกจะผลัดขนตั้งแต่6 เดือนถึง 1 ปี เขาก็จะผลัดสีผลัดขนของเขาออกมา บางคนบางทีไปซื้อลูกป้อน ก็จะเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมหลังเหลือง เรามาดูลูกป้อนก็ได้ค่ะ ลูกป้อน sun conure ก็มี
ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น sun conure ลูกป้อน เมื่อกี้เราดูพ่อแม่แล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นลูกป้อน อันนี้ก็จะตีกลมๆประมาณ 20 วัน เขาขนก็ยังไม่ขึ้นอย่างที่หนูบอกค่ะว่า sun conure จะเป็นนกผลัดขน เวลาลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน ลูกค้าก็จะเจอ sun conure ที่เป็น ปีกสีเขียวหลังสีเขียวแบบนี้แต่ถามว่าน้องอาจจะเหลืองจะส้มไหม เขาจะเหลืองจะส้มก็คืออีก1 ปี น้องจะเป็นนกผลัดขน เราก็จะมาดูตอนนั้นว่าเขาอาจจะผลัดขนออกมาแล้วเป็นสีอะไร sun conure อันนี้นะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 บาท ราคาก็มาดูหน้าร้านมาต่อรองกันได้ แม่ค้าก็อยากขาย
<laughs> ราคาก็สามารถต่อรองกันได้นะคะ
ใช่ อันนี้ นกเข้ามาใหม่วันนี้4ตัวนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าหน้าร้านก็ได้ดูไปแล้วเนาะ ก็มีบางเซมกับนี้คอยรับลูกค้า อยากมาดูอยากมาสอบถาม อยากมาศึกษาแวะมาได้ค่ะ ที่ร้านนกบางเซม
ค่ะ โอ้ยมี
ร้านเราอยู่จตุจักร2มีนบุรี ร้านเราอยู่โครงการ4ล็อกที่165และ166แวะเข้ามาดูหน้าร้านได้เลยค่ะ
ค่ะ มีเต้นโชว์ด้วยเมื่อกี้ <laughs> สายตูด
สายตูดเกิดอาการสายตูดนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกหงส์หยก นกหงส์หยกอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ก็จะเป็นนกหงส์หยกพ่อแม่แล้ว อันนี้จะเป็นนกหงส์หยกพร้อมทำแล้วค่ะ อันนี้นกหงส์หยกของเราจะเริ่มต้นที่100 บาท ทุกสีทุกตัวเลยก็คือ100
ค่ะ
บาท ต้องบอกก่อนว่าหงส์หยกอ่ะบางทีลูกค้ามาซื้อแบบว่า ร้านบอกว่าตัวผู้ก็ตัวผู้ร้านบอกว่าตัวเมียก็ตัวเมียพอซื้อไปแล้วทำไมไม่ไข่หงส์หยกเนี่ยเรามีเกร็ดความรู้เอาอย่างนี้ดีกว่าบอกง่ายๆสำหรับคนที่อยากเลี้ยงหงส์หยกหรือว่าอยากเริ่มฝึกเลี้ยงนกอันนี้คือเกร็ดความรู้ที่เรามาแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ลูกค้า
<laughs>
ก็คือนกหงส์หยกอะค่ะให้เราดูที่จมูกน้องถ้าจมูกน้องสีฟ้าค่ะเขาจะคือตัวผู้แต่ถ้าจมูกน้องสีขาวเนี่ยเขาจะคือตัวเมีย
ค่ะ
เวลาลูกค้าไปซื้อค่ะก็สังเกตดูว่าน้องเนี่ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมียให้ดูที่จมูกอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นทริคเล็กๆที่เรามาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันในการที่ว่าไปซื้อนกเพื่อที่ว่าเราเข้าใจเนาะลูกค้ามาซื้อก็อยากแบบว่าตั้งใจให้เขาออกไปเพาะพันธุ์ขยายออกไป
สีสวยๆเลยครับ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะนะคะเนี่ย
มีให้เลือกเยอะตอนนี้ก็จะมีสีเขียวเขียวขี้ม้าสีเหลืองเหลืองเหลืองสว่างก็มีแล้วก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าครามแล้วก็ฟ้าหลังขาวสีขาวแต่ว่านกเนี่ยก็จะออกไปบ้างแล้วแหละนกที่มาสีแปลกๆเลยก็คือจะเป็นสีเขียวมิ้นท์หรือฟ้าน้ำทะเลอันเนี้ยเขาจะข้ามกันก็คือพ่อเขียวแม่ฟ้าอย่างเงี้ยบางทีลูกออกมามันสวยนะคะมันจะออกแบบว่าเป็นสีเขียวมิ้นท์ที่เป็นแบบว่าสีหายากเหมือนกัน
ค่ะ
แต่จะไม่มีแล้วไปแล้วน้องไปแล้ว
<laughs> แต่ก็ต้องรอล็อตใหม่ก็มีเข้ามาเรื่อย
ค่ะนกเรามีเข้ามาเรื่อยๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นหงส์หยกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นหงส์หยกอังกฤษอันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เหมือนกันอันนี้จะมีน้องอยู่3ตัว
ๆค่ะ
หงส์หยกอังกฤษเนี่ยก็คือตัวเขาค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าพูดง่ายๆดูง่ายๆเหมือนว่าหน้างอคอหัก <laughs> มันจะเป็นนกที่หน้างุ้มๆเข้าไปหน้าบูๆเข้าไปคือนกไม่มีดั้ง
<laughs> อันนี้นกหรือปลาทูคะเนี่ย <laughs>
<laughs> ก็จะน่ารักตะมุตะมิออกไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาจากเมื่อกี้หน่อย
ค่ะ อืมราคายังไงคะตอนนี้
ค่ะ สำหรับราคานะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่400 บาท
ค่ะ
ค่ะก็จะเริ่มต้นที่400
อันนี้นกเป็นยังเป็นวัยรุ่นใช่ไหมยังค่ะ
ใช่ค่ะยังเป็นหนุ่มอยู่ก็คือยังไม่ได้โตเต็มวัยอาจจะโตได้ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อย
ยังเป็นหนุ่ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นฟิงค์7สีอันนี้จะเป็นนกที่ค่อนข้างสวยงามสีสันสดใสส่วนมากเด็กๆก็จะชอบอันนี้ฟิงค์จะเริ่มต้นที่350คู่ละ700ก็ราคาก็มาคุยกันหน้าร้านต่อรองกันได้
ตัวละ 350นะคะ
50 ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นคู่ละ700
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฟินก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีหน้าแดงหน้าดำหน้าส้มก็แล้วแต่ว่าเขาอะผสมพันธุ์ออกมาเป็นแบบไหนบางตัวหน้าอกม่วงหน้าอกขาว
อันนี้ก็เลือกสีตามที่ชอบได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกซีบ้า ซีบ้าที่ร้านเราอยู่ที่ตัวละ 80 บาท คู่ละ 150 ถามว่าดูยังไงตัวผู้ตัวเมียที่ร้านก็จะขำๆเนาะ เคยเข้าโรงรับจำนำไหม ลูกค้าตกใจ เฮ้ยทำไมถามอย่างนี้ ที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไร ตัวผู้ให้ดูที่แก้มค่ะ เขาจะมีเปื้อนๆเหมือนเวลาเราไปปั๊มมือค่ะ เขาจะมี เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ เข้ามาเราก็ไม่อยากให้เครียดนะถามพอถามลูกค้าปุ๊บลูกค้าแบบว่าเอาแล้วเคยเข้าโรงรับจำนำไหม อันนี้
กำลังจะนึกอยู่มันเกี่ยวกันยังไง
<laughs> มันเกี่ยวกันไหม
อ๋อเป็น
มันใช่ มันเป็นที่หน้า
แฟน
ใช่ค่ะ เป็นเปื้อนๆที่หน้า อันนี้จะคือตัวผู้ ส่วนตัวเมียก็คือจะมีขีดอยู่ตรงตาเหมือนนกร้องไห้
ตัวที่สี่
ใช่
เหลือตัวที่สามละ
กระโดดไปแล้ว <laughs> ถ้าจะดูง่ายๆก็คือเขาจะมีขีดร้องไห้ลงมา
อ๋อ อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ
อันนี้ ใช่ค่ะ เหตุผลที่มันชื่อซีบ้า เพราะว่ามันลายขาวดำเหมือนม้าลาย
ค่ะ อันนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะอันนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็จะมีเข้ามาให้เลือกเรื่อยๆ มีเข้ามาตลอด ค่ะ ในนี้ก็จะเป็น green cheek นะคะ green cheek จะเป็นไซส์ที่โตแล้วอันเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ ในเนี้ยก็จะเริ่มต้นที่ 1,000 บาท อย่างที่เห็นนะคะ น้องคนนี้ก็คือ green cheek pineapple
ค่ะ
อย่างที่เราดูลูกป้อนไปอ่ะสีเขาก็จะเริ่มออกแล้ว ก็จะต่างกันที่ว่า green cheek กับ sun conure เนี่ย sun conure ก็คือ 1 ปีเราถึงจะรู้ เพราะว่าเขาเป็นนกขัดขน แต่ว่าถ้าเป็นตระกูล green cheek อะค่ะ เราอะสามารถเห็นสีของเขาได้เลย ในนี้ก็จะมี green cheek normal แล้วก็จะมี yellow side
ราคายังไงนะคะ
อันนี้เริ่มต้นที่ 1,000 บาท
ค่ะ
ถ้าเป็นน้องสีเขียว ท้องสีเหลือง ตัวนั้นก็จะเป็น yellow side
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสีเขียวท้องดำๆอะค่ะ ก็จะเป็น green cheek normal
ค่ะ
เขาจะต่างกันที่หน้าอกค่ะ จะเป็นสีเหลืองกับสีดำ ในนี้ก็จะเริ่มต้น 1,000 บาท เป็นนกที่พร้อมทำแล้ว
ค่ะ
อย่างที่บอกบางทีบางคนเลี้ยง1ตัว พอถึงเวลาที่เขาโตเต็มวัยอะค่ะ เขาก็จะมาหาคู่ มาหาเพื่อน เอาบางคนก็ไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพาะออกมาอีกทีหนึ่ง ก็จะมาซื้อจากไซส์เนี้ยแหละค่ะไป อันนี้จะเป็นนกเขาแขก อันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 100 บาท
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นด้านล่างก็จะเป็นนกเขาสีขาวก็จะเป็นที่ 120อยู่ด้านล่าง
ค่ะ อันนี้120เหรอคะอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น
ค่ะ
120
อันนี้ก็คือ100นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นนกเขาใหญ่
ค่ะ
จะเป็นนกเขาป่า
ค่ะ อันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะเนี่ยแล้วกรงบนแล้วคะเนี่ย
กรงบนก็ 100 บาทเหมือนกันค่ะ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ นกเขาส่วนมากก็จะเป็นเด็กๆ
ค่ะ
เด็กผู้ชายที่เขาชอบเนี้ยก็จะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นราคาที่จับต้องได้ เอาไปฝึก เอาไปขัน บางคนก็ชอบในการขันของเสียงนกเขา
ค่ะชอบฟังเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกเขาใหญ่ที่ร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกพร้อมขันแล้ว
พวกนี้จะลงแค่กลุ่ม
เนี่ยอย่างที่ได้ยินเสียงอะค่ะ เบาๆเขาก็ร้องกุ๊กกู้กุ๊กกู้กุ๊กอยู่อย่างเงี้ย ก็จะเป็นการร้องของนกเขา อันเนี้ยจะเริ่มต้นที่ 3,000 บาท ก็จะมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาขันแบบไหน เรียกง่าย ๆว่าเป็นนกอารมณ์ดีหรือว่าเป็นนกที่ขายคารม
ค่ะ
เขาก็จะเป็นสายนั้นเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกเขา ดูว่าใครคารมดี ก็เหมือนกับการจีบสาวเลยนะ ใครคารมดีกว่า ใครเสียงเพราะกว่า
อืม ดูสิคะเนี่ย
สงสารตัวกลางเลยไม่รู้จะซ้ายหรือจะขวาดี
<laughs> ไม่รู้จะไปคู่ไหนเลยนะคะนี่ แล้วราคาล่ะคะนี้
อ๋อราคาพวกนี้เปิดอยู่ที่ตัวละ3,000ครับต่อรองได้
ค่ะ
เขาเป็นคารมสายแข่งนะครับ นกก็จะมีคารมป่าคารมสายแข่ง พวกนี้ก็เป็นสายแข่งทั้งหมด
ค่ะ อันนี้คือสายแข่งทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ <laughs>
เขาก็ไม่ได้สนใจเรา
ค่ะ
ต่อ
เล่นกันต่อเลยนะคะเนี่ย
ใช่
สู้ขาดใจ
สู้กันขาดใจครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ยอมกันที่ไหน
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านบังเซ็มกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย